ถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะครับว่าในคลิปก่อนหน้านี้ผมใช้เจ้า Bard นะครับ AI เข้ามาใช้ร่วมกับ LINE Chatbot ใช่ไหมครับ โดยทำให้มีการใช้หลายภาษาได้ในการที่จะตอบในสิ่งที่คนอยากจะพิมพ์เข้ามาถาม แล้วในครั้งนี้นะครับผมมาประยุกต์ใช้เพื่อให้ใช้ทำงานร่วมกับ Google Apps Script และ ใช้ร่วมกับเจ้า Google Sheet สามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้เพียงแค่ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ และสามารถตอบ Message ออกมาเป็นรูปแบบของทุกประเภทได้เลยนะครับ ในที่นี้ที่มองเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับ ตรงนี้คือเดิมที่ผมเคยคุยกับเจ้า Bard ไว้นะครับ เป็นการถามแล้วก็ให้ตอบกลับมา แล้วก็เลือกภาษาในการตอบเหมือนกับครั้งก่อนที่ผมเลือกมาว่าผมอยากจะเลือกภาษาอะไรสมมติว่าผมยกตัวอย่างเริ่มที่ภาษาไทยก่อนแล้วกันนะครับ ในภาษาไทยไม่ว่าจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เจ้าตัว Bard เนี่ยก็จะตอบมาให้เรานะครับ สมมติว่าผมจะถามว่า ร้านอาหาร ในไทย ที่นิยม ขอชื่อ สัก 5 สถานที่ ปกติเราก็จะเหมือนเราพิมพ์เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะได้ ข้อมูลจากเจ้า Bard AI เนี่ยตอบมาให้เรานะครับว่า มีอะไรบ้างมีที่ไหนบ้างใช่ไหมครับ แต่พอเราอยากจะใช้เจ้า Flex Message ด้วย อยากจะใช้รูปแบบของ Template ด้วย ตัวอย่างนะครับ ผมจะหยิบผมเอาเรื่องของวิดีโอออกมาก่อนแล้วกัน ผมจะหยิบ งานออกมานะครับ เจ้าตรงนี้ถ้าสมมติว่าผมพิมพ์อะไรเข้าไปนะ ถ้าเดิมคนอื่นที่เอามาใช้งานมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราหยิบ เจ้า Bard เนี่ยพิมพ์อะไรบ้างก็ต้องมาตอบเราใช่ไหมอันนี้คือสังเกตไหมครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย ผมลองเอา flex ออกมาบ้าง นี่คือเมื่อกี้วิดีโอนะครับ ผมจะหยิบ ข้อมูลต่างๆออกมานะครับ นี่ก็คือ Flex Message นี่ สังเกตว่าเจ้า Bard นะครับไม่สามารถที่ไม่ได้มันสามารถแยกออกมาให้เราได้นะครับว่า เขาจะตอบจากในสิ่งที่มันนอกเหนือจากที่เราเซตไว้ไหมหรือ เราจะ เรียกสิ่งที่เราเซตออกมาก็ได้นะในเมื่อกี้นี่เราเห็นแล้วนะครับว่าเป็นวิดีโอเป็น flex นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยิบเจ้า location มาดูบ้างนะครับ หยิบออกมาเนี่ยผมสมมติว่าผมพิมพ์ location เข้าไป เราก็สามารถที่จะหยิบ location ออกมาได้เลยตามสิ่งที่เรา set keyword เอาไว้ เดี๋ยวไปดูครับเบื้องหลังของผมที่ทำตรงนี้ออกมาได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพา move ไปดูข้างหลังนะครับ นี่คือด้านหลังของ การเรียกใช้งานนะครับ เหมือนที่ผมพิมพ์ว่า stk นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวตรงนี้นี่ stk ก็คือผมจะตอบมาเป็นสติกเกอร์นะครับ โดยผมเซตเอาไว้ว่าสติกเกอร์จะต้องออกมาเป็นประเภทนี้ ผมก็ พิมพ์เจ้า keyword สติกเกอร์นี้ออกมานะครับ ก็จะได้ข้อมูลมาเลย นี่ตรงนี้นะครับ อย่าง image ก็คือผมใช้ keyword ว่า img ก็ พิมพ์ออกมาเลย ดูนะครับ img ก็สามารถหยิบภาพออกมาได้แล้วเห็นไหมครับ มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องเลย เพราะว่า Bard จะรู้นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำอะไรคือสิ่งที่อยากจะถามแล้วให้ Bard ตอบออกมานะครับ เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราทำ flex เราเห็น image แล้วใช่ไหมครับ ถามว่า template เราสามารถทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะ ผมใช้ keyword คำว่า mm นะครับ โดยผมจะเอา image map ออกมาตอบ ผมก็ใช้ keyword คำว่า mm มันก็จะหยิบออกมาตอบเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้ในที่มือถือก็จะเห็นแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพของ image map ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ คราวนี้ดูความเรียลไทม์ของมันนะครับ ถ้าผมอยากจะใส่ข้อมูลบางอย่างเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดเจ้าตัว Flex Simulator ของเราก่อนนะครับ เราจะได้ไปเห็นหน้าตาของมันว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะไปเปิด พาไปเปิดนะครับ ตัว developer developer.line.biz นะครับ แล้วเราก็เข้าไปทำการล็อกอินก่อน นี่แน่ ล็อกอินไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูความเรียลไทม์ของมันนะว่า พอเราออกแบบเสร็จนะครับ สมมติว่าผมหยิบมาจาก Flex Simulator สักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเลือกมาสักอัน ผมเลือกมาที่เบอร์เกอร์นี้แล้วกัน นี่คือเบอร์เกอร์นะครับ ผมก็ทำการ Copy Code มาเลยปั๊บกลับมาที่นี่นะครับ แล้วผมจะตอบให้เป็นแบบ Flex Message นะครับ โดยผมจะใช้ keyword คำว่า SS แล้วผมก็เอาข้อมูลนะครับ จากที่เรา Copy มาเมื่อกี้กดวางเลย คราวนี้เรามาดูที่มือถือนะครับ เมื่อกี้ผมวางไปเรียบร้อยแล้ว ผมกด SS นะครับ ข้อมูลนี้ก็จะถูกดึงออกมาทันที นี่คอยดูนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้เบอร์เกอร์มาแล้ว ซึ่งเจ้า Bard นะครับ ก็ไม่ได้มายุ่งข้องเกี่ยวอะไรด้วย ส่วนถ้าเราต้องการที่อยากจะถาม Bard เหมือนเดิม ผมก็อยากจะถามนะครับว่าเบอร์เกอร์ในไทย อย่างนี้เลยก็ได้ เบอร์เกอร์ในไทยมีที่ไหนบ้างที่นิยม ผมก็จะพิมพ์ประมาณนี้เลย สิ่งที่นอกเหนือจาก keyword ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เจ้า Bard ก็จะทำหน้าที่ของมันและ มันก็จะไปดึงเห็นไหมครับ มันก็จะไปดึงข้อมูลออกมาตอบให้เราว่ามีที่ไหนบ้าง ก็จะบอกสถานที่นะ แต่ผมก็ขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นความสะดวกของมันไหมว่าเราสามารถที่จะใช้ทำงานร่วมกันได้นะครับ และในที่นี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าการ set keyword ที่จะให้ตอบ message ทุกประเภทออกมาได้เนี่ย มากกว่าเป็นหมื่นถึง 20,000 keyword ก็ยังสามารถที่จะตอบออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างที่มีคนมาเรียนในคลาสผมนะครับ จะมีคนนึงนะใช้ keyword เยอะมากๆเลยประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยเนี่ย ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ ขึ้นมาอยู่ที่ 7,000 เลยนะ ในนี้นะครับ ในการที่เราจะ advance ในการใช้นะครับ สามารถที่จะทำให้ LINE OA เราแข็งแรงและสมบูรณ์มากขึ้น สามารถ set keyword ได้ สามารถที่จะให้เจ้า AI มาช่วยตอบเราได้นะครับ ในคลาสตรงนี้นะครับ ผมเปิดมาจริงๆ ยังไม่ได้รวม AI นะ ผมเปิดมา 3 ปีแล้ว ครั้งนี้มีความพิเศษก็คือเราหยิบ AI เข้ามาร่วมด้วย สามารถที่จะใช้งานประยุกต์ได้ทุกอาชีพในสิ่งที่เราอยากจะทำและที่สำคัญคือเราถือมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถแก้ไขอัปเดต ปรับเปลี่ยนข้อมูลได้อยู่ตลอดเวลานะครับ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับคอมพิวเตอร์แล้ว ผมก็ขึ้นสโลแกนตลอดนะครับว่าผมทำงานด้วยความขี้เกียจ จะไปที่ไหนก็ได้ขอจบด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว เราอย่าไปสนใจนะครับว่าเฮ้ยโอ้โหเครื่องมือแบบนี้ มันไม่รองรับคุณศึกษาดีหรือยังที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ work มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าเขาก็พัฒนาของเขาอยู่ แต่เราอาจจะไม่ได้ตามทำให้เราไม่รู้นะครับว่ามันเดินทางไปถึงไหนแล้ว แล้วธุรกิจนะครับมันเดินเร็วมาก ถ้าเราทำงานตรงนี้ออกมาได้เร็ว แล้วสามารถที่จะ ให้ธุรกิจเราได้ไปข้างหน้าได้เร็วมากเท่าไหร่นะครับ นั่นคือผลประโยชน์ที่ดีสำหรับเรามากเลยนะ ส่วนถ้าในบางงานนะครับที่เรามัวแต่ dev เราใช้เวลาอยู่ 3-4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนเป็นปีนะครับ ธุรกิจเดินไปไหนแล้วเทรนโลกเดินไปไหนแล้วตามไม่ทันนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันคือจุดอ่อนของสิ่งที่ คนที่เป็น dev อ่ะเขาก็จะมองแต่มุม dev นะแต่เขาไม่ได้มองมุมธุรกิจ ต่อให้คุณ dev เก่งแค่ไหนดีแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าธุรกิจคุณเดินไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ธุรกิจคุณเดินได้ แล้วมันเริ่มโตมากยิ่งขึ้น คุณอยากจะ dev ที่ใหญ่ขึ้นมาก อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกเลย แต่ตรงนี้ผมบอกแล้วว่าในคลาสนี้นะครับ เราเรียนกันสั้นๆ เพราะว่าเราเก็บทุกอย่างเอามาไว้อยู่ในที่ที่เดียวแล้ว ตรงนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและมีลูกค้า ต่างๆ ที่ใช้บริการอยู่นะครับ แม้กระทั่งว่านักเรียนที่มาเรียนในคลาสของเรานะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ และมีรายได้เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างมากเลยนะครับ มีตั้งแต่หลัก 6 หลัก 7 หลักขึ้นมาเลยนะครับ ยังไงก็ฝากคลาสนี้ด้วย ถ้าสนใจยังไงนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ใต้ description มีลิงก์ติดต่อให้แล้วก็พูดคุยและแนบตัวนี้เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าสนใจเรื่องนี้นะครับ จะได้ในราคาพิเศษกว่าที่เข้ามาทักโดยที่ไม่ได้แนบลิงก์หรือไม่ได้แนบวิดีโอนี้มาเลยนะครับ ผมอยากจะบอกเลยส่วนลูกค้าเก่านะครับ ลูกศิษย์เก่าเลยที่เคยเรียนมาแล้วก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ ในการที่จะเติมเจ้า AI เพื่อแก่งให้กว่านี้นะครับ ให้สมบูรณ์กว่านี้มากยิ่งขึ้น หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะทำให้เพื่อนได้เห็นโอกาสอะไรดีๆ มากขึ้นจากที่เคยใช้ปกติ หรือยังทำอะไรไม่เสร็จ หรือยังวาง flow งานไม่เสร็จนะครับ ลองมาคุยกับเรา เดี๋ยวเราแก้ปัญหานี้ไว้ให้นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ